ที่ KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรม เราให้บริการจำหน่ายพร้อมติดตั้ง โปรเจคเตอร์พร้อมจอรับภาพ และทีวีหลากหลายขนาด คุณภาพดี ราคาย่อมเยา รวมถึงบริการให้คำปรึกษาติดตั้งและดูแลระบบ Office Solution ด้วยประสบการณ์ในสินค้าไอทีมากกว่า สามสิบ ปี
สวัสดีค่ะ รัติกรเปยินค่ะ จากบริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมอบและติดตั้งจอทีวี และโปรเจคเตอร์ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เราคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าได้เลือกตามความต้องการ พร้อมการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เพราะความพึงพอใจของท่านคือบริการของเรา นึกถึงอุปกรณ์สำนักงานต้องนึกถึง KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์